กองทัพภาคที่สี่นะฮะก็ได้มีการเตรียมพร้อมรับมือคนเหล่านี้การก่อเหตุจึงไม่ค่อยจะรุนแรงนัก สิ่งที่เป็นส่วนที่ต้องได้รับความเสียหายกลับกลายเป็น เสาไฟฟ้านะและต้นไม้ที่เสียหายมากกว่า ยี่สิบสี่ จุด ในวันเดียวกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คือเรื่องราวของการต่างประเทศและความล้มเหลวนะครับของรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน ในการเจรจาเรื่องของตัวประกัน เริ่มต้นฮะที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของฟิลิปปินส์นะฮะปฏิเสธข่าวลืออาจจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้นโค่นอำนาจ มาโกสจูเนียร์ ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติฟิลิปปินส์ออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ว่ากำลังจะมีการวางแผน โค่นล้ม นะครับรัฐบาลประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์โดยยืนยันว่ากองทัพและหน่วยงานความมั่นคงทั้งหมดยังคงภักดี ต่อผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับของประเทศ ในขณะที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว ห้าจุดห้า เมกะจูดเขย่าเนปาล ทำบ้านเรือนของประชาชนถล่มนะครับมีคนตายถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย เกิดเหตุแผ่นดินไหว ห้าจุดหก เมกะจูดบริเวณเขตจาจาคอตนะครับทางตะวันตกของเนปาล ในช่วงกลางดึก ส่งผลทำให้อาคารบ้านเรือนพังถล่มเสียหายเบื้องต้นมีคนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนได้รับบาดเจ็บ หลายสิบคนขณะที่แรงสั่นสะเทือนยังไม่รู้ได้ไกลขออภัยฮะ ขณะที่แรงสั่นสะเทือนยังรับรู้ได้ไกลถึงกรุงนิวเดลีของประเทศอินเดีย แผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่น โดยศูนย์แผ่นดินไหววิทยาแห่งเนปาลนะครับวัดแรงสั่นสะเทือนได้ สี่จุดหก เมกะจูดขณะที่ศูนย์วิจัยธรณีศาสตร์แห่งเยอรมนีวัดแรงสั่นสะเทือนได้ ห้าจุดเจ็ด ลดลงจากตัวเลข สามจุดสอง ที่วัดได้ในช่วงแรกๆด้านสำนักงาน สำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริกาวัดค่า ความแรงของแผ่นดินไหวครั้งนี้ได้ ห้าจุดหก เมกะจูดและเกิดความลึก สิบแปด กิโลเมตร ในขณะที่จีนก็ลั่นยินดีให้ ไมครอนขยายธุรกิจ บ่งบอกความตึงเครียดกับสหรัฐอเมริกาเริ่มคลี่คลาย รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของจีนระบุพร้อมสนับสนุนให้บริษัทไมครอนเทคโนโลยีนะครับ ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์จากสหรัฐอเมริกาขยายธุรกิจในแดนมังกร นับเป็นอีกหนึ่งสัญญาณบ่งชี้ว่าความตึงเครียดระหว่างปักกิ่งและวอชิงตันเริ่มคลี่คลาย ในขณะที่ระทึกเหตุการณ์สนามบินบูมเบิร์กนะครับ ปิดหลังจากชายวัย สามสิบห้า ขับ พร้อมอาวุธนะครับปืน มีลูกวัยสี่ขวบอยู่ด้วยในรถชนประตูนะครับบุกเข้ารันเวย์ก่อนไปจอดใต้เครื่องบิน ยิงสองนัด ยังไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเที่ยวบินขาเข้าและขาออก สนามบินฮัมบรูกถูกสั่งยกเลิก ตำรวจเยอรมนีทำการคลี่คลายสถานการณ์เป็นการจับตัวประกัน หลังมีชายวัยสามสิบห้าปีพร้อมเด็กวัยสี่ขวบ ขับรถพุ่งชนประตูความปลอดภัย ของสนามบิน เข้าไปถึงบริเวณรันเวย์ เข้าไปใต้ท้องเครื่องเพื่อขวางพร้อมยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัด เหตุเกิดเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับตามเวลาท้องถิ่น ต่อเนื่องข้ามวันถึงวันอาทิตย์ นะครับซึ่งสำนักข่าว เอ บี ซี News ของออสเตรเลียรายงานว่าชายที่ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้านั้นเขายังโยนระเบิดขวดสองชิ้นออกจากรถ โฆษกของสนามบินฮัมบรูกแถลงว่า วิกฤตจับตัวประกันส่งผลกระทบต่อ ยี่สิบเจ็ด เที่ยวบินที่ต้องหยุดชะงักกันกลางกระทันหัน อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจ นะครับเป็น เรื่องของผู้นำอาหรับนะครับ กดดันให้ บริเกนหยุดยิง ในฉนวนกาซานะครับหลังเกิดเหตุการณ์โจมตีโรงเรียน ประเทศในชาติอาหรับเรียกร้องให้มีการหยุดยิงกันในทันทีในฉนวนกาซาแต่สหรัฐอเมริกาเตือนว่าจะทำให้กลุ่มฮามาสกลับมารวมตัว กันใหม่ได้ ในขณะที่แรงงานไทยเสียชีวิตอีกสองราย ถูกจับเป็นตัวประกันอีกหนึ่งรายเส้นสงครามโหดกลับมาแล้ว แปดพันแปดร้อยสิบสาม ราย แรงงานไทยในอิสราเอลเดินทางกลับประเทศอย่างต่อเนื่องกระทรวงแรงงานย้ำมีเที่ยวบินพาณิชย์นะฮะมาไทยตลอดเวลา สามารถซื้อตั๋วเดินทางกลับมาได้เองให้เก็บใบเสร็จและเบิกได้รวมทั้งเจ้าที่ยังตั้งโต๊ะที่สนามบินให้คำแนะนำฮะ ในเรื่องของการยื่นนะฮะเพื่อที่จะขอเงินชดเชย จากทางฝั่งรัฐบาลด้วยยอดล่าสุดแรงงานถึงไทยแล้วนะฮะห้าสิบแปดเที่ยวบิน รวม แปดพันแปดร้อยสิบสาม คน ด้านกระทรวง การต่างประเทศแจ้งคนไทยถูกจับเป็นตัวประกันเพิ่มอีกหนึ่งตายอีกสองศพขณะที่การสู้รบไม่มีแผ่ว เมื่อกองทัพอิสราเอลรุกคืบไม่หยุดด้านผู้นำฮิชบลเลาะห์เตือนนะครับหากยิวไม่หยุดถล่มฉนวนกาซาอาจจะยกระดับ สู้รบตามแนวชายแดนติดเลบานอน แม้เอกอัครราชทูตของไทยที่กรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลประกาศปิดศูนย์พักพิงเพื่ออพยพแรงงานไทย ที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในอิสราเอลแต่แรงงานไทยยังคงทยอยเดินทางกลับเป็นระยะระยะ โดยที่ยังไม่มี วี่แววฮะจะมีการปล่อยตัวประกัน แรงงานไทยกลับมาอีกแปดสิบห้าคนที่สนามบินสุวรรณภูมิ นะครับในขณะที่ มีการยืนยันว่าสามารถซื้อตั๋วกลับมาได้เองแล้วก็เอามาทำการเบิกได้นะครับแล้วก็มีเจ้าที่คอยประชาสัมพันธ์รายงานรวมค่าค่าคำร้องนะฮะ ทุกสัปดาห์เพื่อส่งให้กรม การกงสุลนะครับกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้พิจารณาและจะเบิกเงินค่าเดินทางผ่านการโอนเข้าบัญชีธนาคารตามชื่อแรงงานไทยที่ได้แจ้งไว้นะครับซึ่งก็สามารถยื่นคำขอได้ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะค่ามลพิษทางอากาศในนิวเดลีนะครับ วิกฤตสูงกว่าเกณฑ์ที่องค์การอนามัยโลก ระบุไว้ถึงร้อยเท่า วิกฤต ค่ามลพิษทางอากาศในกรุงนิวเดลีประเทศอินเดียทะลุถูสูงถึง ห้าพัน ขออภัยฮะพุ่งทะลุถึงห้าร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สูงกว่าเกณฑ์ปลอดภัยขององค์การอนามัยโลกนะครับ กำหนดไว้ถึงหนึ่งร้อยเท่าตัวเลยทีเดียว ในขณะที่พายุเคียรันถล่ม อิตาลีนะครับทำฝนตกหนักที่สุดในรอบหนึ่งร้อยปีดับอย่างน้อยหกศพ พายุเคียรันถล่มเมืองชายฝั่งของอิตาลีทำให้เกิดฝนตกหนักในรอบหนึ่งร้อยปี จนเกิดน้ำท่วมฉับพลันในแคว้นทัสคานียอดผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยหกราย นะครับเหตุการณ์ถล่มตึกของสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับในฉนวนกาซาโดนอิสราเอลทำการโจมตีเสียหายหนัก มีการเผยแพร่คลิปนาทีตึกข่าว เอ เอฟ พี ในฉนวนกาซาโดน อิสราเอลทำการโจมตี นะครับท่ามกลางความเสียหายอย่างหนักขณะที่ประธานสำนักงาน เอ เอฟ พี ประณามการโจมตี ในครั้งนี้ด้วย เชิงปรากฏการณ์นะคงเห็นว่าสถานการณ์ตนถึงขณะนี้ นะครับเรื่องของการรัฐประหารมาโกสจูเนียร์ปังปังฮะ ซึ่งบิดา เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเฟอร์ดิเนนด์มาโกสและที่สำคัญให้การสนับสนุนสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มรูปแบบ นะครับเหตุการณ์การจะกระแสข่าวการรัฐประหาร เกิดขึ้น ในขณะที่ผู้นำของฟิลิปปินส์อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก นะครับขณะเดียวกันก็นายอาโยมีการขึ้น หลังจากที่สื่อมวลชนอ้างถึงนายโรมิโอบราวเนอร์ผู้บัญชาการกองทัพฟิลิปปินส์ ซึ่งกล่าวกับทหารมีความพยายามที่จะโค่นรัฐบาลและมีทหารบางนายพูดว่าควรจะมีการปลดประธานาธิบดีออกด้วยเหตุผลหลายอย่าง และควรต้องมีการรัฐประหารอีกครั้ง นะครับอานิโยชี้ว่าสื่อมวลชนอาจจะเอาคำพูดของบราวเนอร์ไปอ้างหรือตีความผิดพลาดพร้อมย้ำว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงเฝ้าระวังและใช้มาตรการตอบโต้อย่างทันท่วงทีหากพบว่ามีผู้คิดบ่อนทำลายความมั่นคงของชาตินะครับเฟอร์ดิเดียเฟอร์ดิเนียมาโกสจูเนียร์ปังปังเป็นบุตรชายของเฟอร์ดิเนียมาโกสนะผู้นำเผด็จการที่ถูกโค่นล้ม จากการปฏิวัติหลังประชาชนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกนะฮะและจะก้าวสู่การชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปีที่แล้วแต่ปรากฏว่าคะแนนนิยมของมาโกสจูเนียร์ เริ่มถดถอยอย่างมีนัยยะสำคัญ จากผลการสำรวจเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยมีเหตุมาจากปัญหาสินค้าราคาแพง ล่าสุดทำเนียบประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยฮะ เกี่ยวกับกระแสข่าวลือที่เกิดขึ้นนะฮะฟิลิปปินส์เคยถูกรัฐประหารมาแล้วสิบครั้งนับตั้งแต่อดีตเฟอร์ดินานด์มาโคสถูกโค่นไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ที่ผ่านมารัฐบาลไทยทำการเจรจา ทั้งกลุ่มฮามาสโดยวันมูฮัมหมัดนอมทา นะครับแล้วก็แกนนำ ของกลุ่มมุสลิมในประเทศไทย นะฮะไปทำการเจรจากับกลุ่มฮามาสซึ่งบอกว่า จะมีการปล่อยตัวประกัน นะครับ ต่อมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยปราณปรีเดินทางไปเจรจา กับผู้นำกาตาร์อียิปต์และอีกหลายประเทศ นะฮะหลังจากที่เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เศรษฐาทวีสินฮะ ได้มีการโพสต์ข้อความที่สำคัญเลย โจมตีกลุ่มฮามาส ที่เกี่ยวข้องกับมุสลิมทั้งซุนีและชีอะห์ ทำให้มุสลิมในซุนีชีอะห์ มาเลเซีย และก็ทั่วประเทศทั่วโลกนะฮะเกิดความไม่พอใจ เศรษฐาทวีสิน นะครับตอนนี้ก็ให้วันนอไปทำการเจรจา ผมเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะว่าการเจรจาไม่ประสบความสำเร็จ ตอนนี้ปรากฏว่าตัวประกันของไทยถูกจับเพิ่ม และก็ถูกฆ่าเพิ่มอีกสองราย นะครับซึ่งการต่างประเทศเนี่ย พอไปเดินผิดปุ๊บ เขาให้กระทรวงการต่างประเทศมาออกแถลงการแก้ทีหลัง แต่ก็ไม่ทันแล้ว ไทยจึงเป็นตัวประกันอันดับต้นๆของโลก นะครับ รองจาก กลุ่ม อิสราเอล ที่กลุ่มฮามาสทำการจับกุมเป็นตัวประกัน รัฐบาลอิสราเอลกาตาร์ มีการเจรจาให้มีการปล่อยตัวประกันทั้งหมด แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จฮะ สหรัฐอเมริกาก็ยังคงสนับสนุนยุ ให้มีการปราบปรามกลุ่มฮามาสอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่ายิ่งยากเลย ที่จะมีการเจรจา และกลุ่มคนไทยก็เป็นกลุ่มต้นๆที่เรียกว่าจะไม่มีการปล่อยตัว ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะยุนะครับให้มีการทำสงครามหนักขึ้นกับกลุ่มฮามาส แต่สหรัฐมีอุบายในการเจรจานะครับเขาใช้สิ่งของบรรเทาทุกข์ ผ่านประเทศอียิปต์ ไปส่งให้กับกลุ่มฮามาส แลกกับเชลยของสหรัฐอเมริกาสองคนซึ่งเป็นแม่ลูกกลับมายังประเทศ แต่คนไทยไม่ ใช้วิธีการไปขอใช้วิธีการเจรจาเป็นสำคัญ จริงๆวิธีการจะเอาคนไทยกลับมายังประเทศไทยผมพูดหลายครั้งนะ ง่ายมาก ต้องใช้พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบ ซึ่งท่านท่านทรงมีพระบารมี นะครับที่ผ่านมามีความเจรจามีความพยายามจะทำการเจรจาแหละ แต่รัฐบาลก็โอเคจะใช้วิธีนี้ ก็ปล่อยให้เขาทำไปให้สุดแต่ผมเรียนว่าวิธีการเจรจาของเขาไม่ประสบความสำเร็จ ต้องใช้กษัตริย์เจรจากับกษัตริย์กษัตริย์ของใครซาอุดิอาระเบีย นะครับเจรจากับกษัตริย์อะไรในตะวันออกกลางโดยส่วนใหญ่เป็นกษัตริย์ไงเราต้องเข้าใจนะฮะ ว่าต้นเรื่อง มันเกี่ยวข้องกับใครที่ไหนอะไรยังไงนะครับจึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้การใช้วิธีแค่ส่งนายกรัฐมนตรีถึงแม้ตัวนายกรัฐมนตรีไปส่งรัฐมนตรีต่างประเทศไป ส่งประธานรัฐสภาไปซึ่งเป็นมุสลิมด้วยกันเองไปจำการเจรจายาก ยาก ยากมาก นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นวันนี้คืออะไรคือความล้มเหลวในเรื่องของการต่างประเทศ ถ้าเกิดเหตุลักษณะเดียวกันอีกนะ มีโอกาสนะฮะที่คนไทยจะกลายเป็นตัวประกัน เพิ่มขึ้นและมีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตมากขึ้น หุ้นส่วนทราบไหมฮะสถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อก่อนนี้ นะฮะมีกลุ่มที่ก่อเหตุอยู่ในประเทศไทยเป็นสำคัญเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองและนักการเมือง ปรากฏว่าพรรคการเมืองและนักการเมืองเนี่ยเข้าไปบริหารประเทศ และให้ท้ายกลุ่มก่อการร้าย ในประเทศ กลุ่มก่อการร้ายในประเทศหยุด แต่กลุ่มที่ก่อเหตุตอนนี้ มาจากประเทศมาเลเซีย หลังจากที่ประเทศมาเลเซียออกแถลงการจัดการชุมนุมโดยรัฐบาลฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล จัดการชุมนุมขึ้นมา แล้วก็ต่อต้านอิสราเอล ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาระเบิดที่มีการโจมตีจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นระเบิดและกองกำลังที่มาจากประเทศมาเลเซียล้วนๆเพราะการแถลงการและความไม่พอใจเศรษฐาทวีสินเป็นสำคัญ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะ นะฮะนั่นคือข้อเท็จจริง นะครับอย่างไรก็ตามฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะกองทัพภาคที่สี่นะฮะก็ได้มีการเตรียมพร้อมรับมือคนเหล่านี้การก่อเหตุจึงไม่ค่อยจะรุนแรงนัก สิ่งที่เป็นส่วนที่ต้องได้รับความเสียหายกลับกลายเป็น เสาไฟฟ้านะและต้นไม้ที่เสียหายมากกว่า ยี่สิบสี่ จุด ในวันเดียวกัน เรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สามงามพร้อมรัศมีตา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
Kick.